วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับอาจารย์รุ่งวชิระนะครับ เคยคุยกับเขาเรื่องประสบการณ์ชีวิตนะแต่ยังไม่เคยส่องหน้าพระแบบละเอียดเลยนะฮะอาจารย์รุ่งบอกวันนี้มาหน่อยนะฮะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมอยากได้ลูกค้าอยากได้ FC ผ่าน YouTube นะฮะทั่วโลกบ้างนะครับผมสวัสดีอาจารย์รุ่งครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาฮะมาดูหน้าพระของอาจารย์รุ่งเขาเลยนะฮะ
เหมาพระบ้านมานะทุกวันแหละ
เนี่ยพระเหมาบ้านนะครับแล้วดูหน้าพระเขานะฮะ
คัดเอาเอง
สุดยอดเลยนะครับ FC นะฮะ นี่ อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์รุ่ง
อันนี้เปิด5,000พระ
5,000 นะฮะ
ใช้สึกหมดแล้ว
พระใช้มานะฮะ
เรื่องเงินเลย
เลี่ยมเงินนะครับก็ดูกันเอานะครับ FC นะครับผมเนี่ย เนี่ยระหว่างเนี้ยที่ว่าผมไม่ได้สัมภาษณ์เนี่ยเคยขายอะไรไปแพงสุดอะครับอาจารย์รุ่ง
ยังเลยยัง
ยังเลยยังไม่มีโมเมนต์นั้นเลยนะ
ก็มีหลักพันสองพันก็ยังมีมั่ง
อ๋อหลักพันสองพันก็ยังมีมั่งโอ้
พอมี
วันนี้พระอาจารย์รุ่งหน้าพระสวยมากนะครับ FC นะฮะเนี่ยเลี่ยมเงินนะครับสังกัจจายเนื้อสำริดนะครับเลี่ยมเงินไม่รู้ที่นะครับ FC นะฮะ
ไม่รู้ที่เลยนะ
ไม่รู้ที่นะครับ นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวถามราคาไล่ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่ฮะอาจารย์รุ่งฮะ
ครับ อ๋ออันนี้เปิด2,000ครับ
อันนี้ 2,000
ครับ
โอ้โหไม่แพงฮะ
ต่อรองกันได้ต่อรองได้ครับ
FC ลำพังกรอบเงินก็ โอ้หลายร้อยเลยเนี่ย
ครับ
วิเลี่ยมเก่าขนาดนี้
ครับ
ซื้อมาแบบนี้เลยฮะอาจารย์รุ่ง
เหมาบ้านมาอย่างนี้เลยได้มาอย่างนี้เลย
เหมาบ้านมาแบบนี้นะฮะเหมาบ้านมาแบบนี้นะครับผม นี่ 2,000 น่าสนใจมาก FC นะฮะนี่ นี่ฮะเหรียญหล่อเก่านะครับผมเหรียญหล่อเก่าอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อขำนะฮะ
นะ
ดูกันเอานะขอดู ขอถ่ายขอ นั่นกันเอานะผมก็ ถ่ายอย่างเงี้ยมันไม่ละเอียดหรอกครับ FC นะครับผม FC ต้อง ขอนะฮะส่งผ่านไลน์ผ่านเฟซกันนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกให้นะครับผม
ครับมีทุกราคาตั้งแต่หลักสิบยันหลักพันเลย
นะฮะ นะครับผม
ว่ายังเอามาไม่หมดที่บ้านเยอะมาก
ยังไม่หมดนะมีอีกนะครับ
ปลากล่องเยอะแยะ
ครับผม เฮ้ยอันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะ
ยังพระพิจิตร
ของพระพิจิตรนะฮะ ดูกัน นะครับ FC ดูกันเอานะ ดูกันเอานะครับผมนี่ นะครับ โอ้โหหลากหลายดูกันไม่หวั่นไม่ไหวนะ FC นะฮะ
เยอะครับ
ผมค่ามาไหนก็อย่าว่ากันนะ FC นะ
ว่าเหมามานานแล้วเหมามาเกือบ20 ปีแล้ว
นี่นะครับผม นะฮะ ดูได้เลยนะครับผม
เยอะมาก
โอ้โหนะฮะหลากหลายเนี่ย ส่งกันไม่หวั่นไม่ไหวครับ FC นะฮะนี่นะครับผมนี่ สังกระจายแท้นี่ตีลงวัดทุ่งน้อยนะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่วัดขวางนะ FC นะฮะเนี่ยแต่มีราคาเล่นหาอย่างเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยสังกระจายอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยนะ
ครับผม
อย่างเงี้ย เอา400พอ
นี่อ่ะ400 FC นะฮะไม่แพงนะฮะสังกระจายพระแท้ๆนะครับผม แท้ๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นะ โหแล้วนี้ อะไรไม่รู้เนี่ย สวยงามอลังการเท่าไหร่ฮะอาจารย์รุ่งครับ
อันนี้1,000
องค์เนี้ย 1,000 บาทนะฮะ
เป็นพระเก่า
นะฮะ โอ้โหเนี่ยผมชอบแบบสังกระจายเนี่ย
แต่ อันนี้ยังไม่รู้วัดไหนครับ
อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่อาจารย์รุ่ง
อันนี้ 1,500 ครับ
1,500นะครับผม
ต่อรองกันได้
คุยกันเอามาต่อรองอะไรกันได้นะครับผมราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะอาจารย์รุ่งนะ
ใช่
ราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับ
ตกลงกันอยู่ที่สองคนครับ
ครับ นี่นะฮะ
พระเก่าสำริด
สำริดนะครับ โอ้เนื้อสำริดนะครับพระพิฆเนศเนื้อสำริดนะครับ FC นะฮะ นี่
ได้เยอะมากเพราะเงินเยอะมากเก็บมั่ง
อลังการเลยนะครับ FC นะฮะ อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่ครับจารุ่งเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนั้น1,000ครับ
1,000นะครับพร้อมกรอบเลยนะครับ
เป็นสำริดเงิน
สำริดเงินนะฮะ ดูนะฮะ FC คือ ปวดตาไปหมดนะฮะ FC นะครับเนี่ย หลากหลายมากนะครับผม พระเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาอย่างไงฮะจารย์รุ่งครับผม
วันเขาชาวบ้านเขาติดต่อมาครับทิ้งเบอร์โทรไว้ครับนำบัตร
อ๋อนะฮะ เรียกว่าไปเหมากันตามบ้านมั่งตามแผงมั่งอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยฮะอย่างที่อาจารย์รุ่งเคยบอกนะฮะ
ครับ
นะฮะ
แต่น้อยตามแผงอะส่วนมากจะ
ครับผม
ตามบ้านเยอะ
ส่วนใหญ่ตามบ้านนะฮะ แล้วออกขายเนี่ย ผมจะไม่ถามเรื่องโมเมนต์การนั่นแหละผมจะถามว่า เคยออกขายเนี่ยตลาดพิจิตรพิษณุโลกเนี่ย ไปขายที่ไหนได้แพงได้มากสุด
มัน ได้เท่าๆกันฮะพิจิตรกับพิโลก
อย่างพิษณุโลกเนี่ยขายได้ประมาณเท่าไหร่อย่างพิษณุโลกเนี่ย
เคยขายได้มากสุดนะ
ครับผม
มากสุดก็ประมาณ 20,000 ครับ
ประมาณ 20,000นะฮะ โอเคนะครับผมเคยไปพิษณุโลกนะขายได้มากสุดเลย 20,000นะครับผม นี่ฮะส่วนเรื่องการสัมภาษณ์การซื้อถูกขายท่วมการตกควายเนี่ยย้อนไปดูได้นะครับ FC นะฮะย้อนไปดูผมเคยสัมภาษณ์อาจารย์รุ่งแล้วนะครับผม แต่วันนี้เราเน้นมาดู หน้าพระนะครับแผงพระของอาจารย์รุ่งนะฮะ นี่ครับ กิ่งฤาษีพ่อเงินนี่ฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวทักมากันนะผมก็จะถามเป็นบางองค์นะครับผม บางองค์ก็ ความลับนะฮะ ให้มานั่นกันดีกว่าเพราะบางองค์อาจจะซื้อคนบางคนอาจจะซื้อไปแล้วไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็
หลักร้อยก็มีครับ
ผมก็จะถามไปนะหลักร้อยมีหลักพันมีนะครับผม
100 200 300มีครับ
นี่นะครับผม อย่างเบี้ยแก้นะครับผม เบี้ยนี่
เก่ามากเลย
ครับผม
เป็นหลวงปู่บุญ
อันนี้เก่า
เก่ามาก
อันนี้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรพี่ลุง
ปู่บุญครับ
หลวงปู่หมุนเหรอฮะ
เลย หลวงปู่บุญ
อ๋อหลวงปู่บุญนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ
เนี่ยชาวบ้านใช้นะถักลวด
ดูกันนะฮะโอ้โหนี่รอยถักลงถักลวดนะครับผม นะ โหนี่มีเต่าด้วย
มีครับ
เต่าตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โหนี่เต่าอย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เอาพันเดียวครับ
จะลุงฮะ นี่นะฮะเต่าพระเงินนะครับ
เก่าจริงนะเก่า
โอ้โหนะฮะเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะครับผม คุ้มเลยเนี่ยซื้อตัวละพันเนี่ยนะ <laughs> นะครับนี่ฮะเอ้ยกุมารขายไปยังโอ้กุมารยังอยู่นะฮะกุมารยังอยู่นะครับผม นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นกุมารครับ
โอ้โหนี่เนื้ออะไรครับเนี่ยเป็นเนื้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนอะ
อันนี้ได้ขายไหม
อันนี้ไม่ได้ขายครับ
อ๋ออันนี้โชว์นะครับโชว์นะครับผม นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ FC นะฮะ เนี่ยพ่อเงินเนี่ย ดู
ครับเดิมๆ
นะครับผมเนี่ย ดู ครับ FC นะครับ
ส่วนมากได้บ้านมาก็จะคัดออกมาขายเลยอันไหนครับอันไหนไม่รู้จักก็จะขายถูกหน่อย
นะฮะ เนี่ย FC อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยอันนี้นะ
เนี่ยก็ไม่รู้
อ๋อวนกนี่วัดหนองสแกนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวทักกันเข้ามานะครับผม วันนี้มีรูปหลวงพ่อเงินด้วย
ครับ
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยรูปถ่ายหลวงพ่อเงิน
อันนี้500ครับ
โอ้500นะฮะ เก่าเก่าครับเก่าเก่าอ๋อไม่ใช่รูปเป็นพยัญเนี่ย
เป็นพยัญนะครับแต่อัดกรอบเก่า
โอ้นี่ของบ้านๆนะครับ FC นะครับ โอ้โห น่ารักมากนะครับผม500 นะครับโอ้โหนะฮะ
ครับ
ไม่แพงนะครับผม
ต่อรองได้นะครับ 500
ครับผม อันนี้ต่อรองได้ทุกชิ้นนะครับพระเครื่องนะฮะ FC นะครับผม
ไอ้น้ำมีคอยยกแล้ว
สองช่องเป็นไงบ้างครับสบายดี
เอ้า สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
เจ้าของตายหมดแล้วไอ้เจ้าตายหมดแล้ว
ฮะ <laughs> ครับผม
เจ้าได้อำลาวงการหมดแล้วครับ
ครับ นี่ฮะ
หลากหลาย
มีทั้งพระเหมาพระกองนะครับผม FC นะฮะ นี่อย่างเงี้ยพระกองเงี้ยองค์เท่าไหร่ครับ
10 บาทครับเนี่ย
10 บาทนี่โอ้โหนะฮะ ซีฮะพระกอง10 บาทนะครับ โอ้โห เนี่ยเหมากันก็เหมาได้นะครับเนี่ย โอ้โห นะฮะ เนี่ยดูกันนะครับผม พระเหมาพระกอง พระบ้านมั่งอะไรมั่งนะฮะ FC นะครับผม โอ้ยอย่างนี้ก็10 บาทนะครับเนี่ย รูปเนี่ย
อันนี้100ครับ
<laughs> นี่100นะครับ FC นะ นะ ฮะ ครับอาจารย์รุ่งก็ เคยไปขายที่พิษณุโลกได้มากสุดก็คือ 20,000 นะฮะนะครับ
ครับครับ
ไหนขอดูพระในคอหน่อยขอดูพระในคอหน่อย
อ๋อในนี่ก็เหมาบ้านมา
นี่ของอะไรของอะไร
กับพวกเงินครับ
โอ้โหนี่ถอดให้เลยนะฮะอันนี้ทองนี่แบบ กี่บาทครับเนี่ย
ฮะ
<laughs> ทองกี่บาทครับเนี่ย
2 บาทครับ
2 บาทนะฮะ
เยอะครับถ้าจะซื้ออีกเยอะครับในที่บ้านเยอะครับเก็บไว้เยอะหลวงพ่อเงินน่ะเยอะมาก
ครับผม โอ้โหในคอนี่ ทีเด็ดเลยเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ยผมเงินเนี่ยในคอเนี่ยเปิดไหม
ยังไม่เปิดครับ
ถ้าเกิดเขามาให้3 ล้านล่ะ
ก็นิมนต์
นิมนต์นะฮะ
ครับ
โอ้โหเก่าเนี่ยผมชอบเลยนะ FC นะครับผม เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนฮะเป็นผงพระเงินหล่อโบราณแล้วก็มีผิวพรายเงินด้วยนะครับ นะฮะ เอาอย่างนี้เนี่ยหมดเนี่ยพร้อมสร้อยเนี่ย10,000โดนไหมพี่
อ๋อยังไม่ได้ครับ
<laughs> ล้อเล่นนะหยอกหยอกกันนะฮะหยอกกัน
<laughs> ครับ
หยอกหยอกจานรุ่งนะฮะหยอกจานรุ่งนะครับผม
ได้ ไป
เวลาพระเรื่อมๆอาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะ FC นะฮะ
ครับ
เนี่ยชอบใจก็เดี๋ยวทักมากันได้นะครับผมแต่เนี่ยองค์นี้ยังไม่เปิดนะฮะแต่ถ้าได้ราคาก็ไม่แน่นะฮะ โอเคครับขอบคุณจารย์รุ่งครับผม
ครับ แต่ถ้าอยากซื้อกันจริงๆก็มีเยอะครับที่บ้านจะถ่าย
มีเยอะมีเยอะที่บ้านนะครับผม
ครับจะถ่ายกันให้ดูครับเป็นห้องครับเยอะมาก
นะฮะพระเครื่องมีเป็นห้องนะครับจารย์รุ่งนะฮะ
เพราะว่าเหมาพระบ้านมา
ครับผม
18-19 ปีแล้ว
โอ้นี่ฮะรุ่งพระบ้านนะครับผม โอเคนะฮะ
ติดต่อทาง Facebook
ได้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
นะฮะ เนี่ยมีสมเด็จอะไรแพงๆไหมในแผงเนี่ย
ไม่
มีไหม
ขายไปเมื่อเช้าครับผมดูไม่เป็นหนูแทะหมดเลยครับ
สมเด็จหนูแท้ ขายไปแล้ว ขายไปเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่พี่
ขายไป400ยังว่าหนูแทะ
ขายไป 400นะสมเด็จหนูแท้นะโอ้โห นะครับ ต้องแท้แน่เลย
น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะ
ครับผม ครับผม ครับ นี่อันนี้คือเขามาเป็นสีสันให้แผงอ่ะนี่ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ ผม พี่แบร์จะกลับแล้วเหรอ โอ้เฮงๆรวยนะพี่เปลี่ยนโทรศัพท์นะพี่แล้วจะขายได้มากกว่านี้พี่แบร์นะ
ที่นี่มันรับไม่ทันต้องขอโทษด้วยครับ
โอเคนะพี่แบร์บอกว่าขอโทษด้วยบางทีรับโทรศัพท์ไม่ทันนะครับผม
เพราะว่าลูกเรียนอยู่ในโทรศัพท์
อ๋อนะฮะแล้วทีกงทีกิ๊กอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มี นะฮะจะแล้วหัวเราะอีกแล้วจะแล้วหัวเราะอีกแล้วนะ
ไม่มีกิ๊กครับ
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณวันนี้อาจารย์รุ่งวชิรบารมีนะครับผมแล้วก็ติดต่อกันมาเบอร์โทรอาจารย์รุ่งครับผม
เฟซบุ๊กเลยครับ
มาเปิดมาเลยหน้า Facebook นะฮะ
นี่ครับ
นี่เลยนะฮะ Facebook
ติดต่
เป็นอย่างนี้นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ FC
อมาทางนี้เลย
นี่เลย บำรุง
ผมสี่ครับ
พรหมศรีนะครับผม
ครับ
add Facebook มาเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับอย่าลืมนะครับ FC นะฮะ add Facebook มานะครับ แล้วเบอร์โทรนะฮะเบอร์โทร
080
080
409 409นะ
เดี๋ยวนะ อ่ะนั่นครับ
ได้ไหม
080
เอ้ยไม่
อะไรนะเบอร์โทร
409
409
6801ครับ
6801
ครับ
โอเคนะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับอาจารย์รุ่งครับผม
ครับ
นะฮะเดี๋ยว FC นั่นมาแน่นอนนะฮะ นะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับที่ตลาดพระเครื่อง บึงบ้านนะครับผมอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม
อะไรแสบไอ้ถ้านั่นไม่ต้องกลัวโกงนะครับ
นะฮะอ่ะพี่แบะฝากไม่ต้องกลัวโกง
ไม่ต้องกลัวนะครับ ไอ้ที่ว่านั่นนะของที่ยังไม่ได้ส่งอะไรเนี่ยครับ เพราะว่าไอ้ที่อยู่ไม่ชัดเจนเลยยังไม่ได้ส่งนะครับ
อ๋อครับผมแล้วเขาโอนตังค์ไหมยังพี่แบะ
โอนมาแล้วครับ โอนมา
โอ้โหนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะพี่น้องเรานะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงไม่มีการนั่นครับ
FC นะครับผม ถ้าโกงเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจจับเองนะครับผม
ครับครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ
โอ้โหครับครับผม
ไม่ต้องกลัว
เนี่ยบรรยากาศเครื่องบึงบ้านนะครับผม